มาต่อที่ มรรค นะฮะ มรรคหนึ่ง ก็คือ คิดชอบ นะฮะ เอาไม่ใช่คิดชอบเห็นชอบต้องเห็นก่อนนะฮะ เห็นชอบ คิดชอบ พูดชอบ ทำชอบ เลี้ยงชีพชอบ แล้วก็ เพียรชอบ ตามด้วย มีสติชอบและสุดท้าย สมาธิชอบ ชอบทั้งหลายเนี่ย ก็ควรจะชอบทำกันนะ คือชอบที่จะทำกันนะ เมื่อท่านชอบที่จะทำก็จะทำให้มัน มรรคแปดสมบูรณ์นั่นเองมรรคแปดสมบูรณ์แล้วก็ นั่นคือมีความพร้อมแล้วถ้ามีสมาธิในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ทุกเรื่องเนี่ยเอามรรคแปดเข้าไป ไป จัดการไปวางกรอบไปเป็นขั้นตอนได้เลยนะ มรรคแปดเพราะมันจะทำให้ท่านไปอยู่จุดที่ มีความตั้งมั่นพร้อมนั่นเองก็คือมรรคแปดมันทำให้พร้อมไง อย่างเช่น เห็นชอบนี่คือเห็นแล้วอะ ท่านเห็นแล้วเห็นทะลุปโป่งเขาว่าเห็นชอบนี่เห็นทะลุปโป่งก็คือวิสัยทัศน์นั่นเอง สำหรับผมนะมีวิสัยทัศน์ที่มองทะลุปโป่งแล้วจะพาประเทศออกจากวงจรอุบาทได้อย่างไรแล้วไปสร้างประเทศเป็นชาติมหาอำนาจได้อย่างไร นั่นคือเห็นทะลุปโป่ง เขาเรียกว่าเห็นชอบนะ ต่อมาเมื่อเห็นแล้วก็ต้องคิดผมก็ได้คิดออกมาแล้ว เป็นรถแมพสอง อ่าซึ่งเป็น ซึ่งมี The Super Standard Thailand นั่นเองคิดไว้ละมีสี่แพลตฟอร์มและมีสิบปฏิวัติที่ต้องทำ อันนั้นคิดชอบแล้วก็ ทำเป็นผังเป็นโปรเจกต์แล้วก็ทำเป็นคลิป ส่วนพูดชอบก็ก็เนี่ยทำเป็นผังเป็นโปรเจกต์แล้วก็พูดอธิบายเดี๋ยวผมกำลังทำ อ่าที่สามอยู่ อ่าทำมรรคที่สามอยู่กำลังพูดอยู่ขณะนี้เนี่ยแหละมรรคที่สาม นะเพียงแต่ทำมรรคหนึ่งให้แจ้ง มรรคทั้งเจ็ดจะตามมารับใช้เองก็คือพอผมมองทะลุปุโป่งแล้ว มันก็ต้องลงมือคิดละ พอคิดปุ๊บ มันก็เป็นออกมาเป็นระบบระบอบเป็นอะไรอยู่ในรถแบบสองอ่ะซึ่งเป็น The Super Standard Thailand นั่นเองนะ คิดแล้วก็ทำแบบนี้ดีกว่าเป็นงานศิลปะ ใช้อำนาจอธิปไตยแบบศิลปะก็ได้คิดออกมาละคราวนี้ก็มาพูดให้ฟังให้ได้ยินให้เข้าใจกันผมก็เราทำหน้าที่มรรคที่สามอยู่คือพูด นะครับ ส่วนมรรคที่สี่นั้นประชาชนเมื่อฟังผมพูดแล้วก็เกิดปัญญาเป็นโสดาบัน เป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยนะครับ ท่านก็เกิดปัญญาก็ทำมรรคที่สี่ก็คือ ทำชอบนั่นเองนะ ก็เกิดการกระทำขึ้นนะฮะ เมื่อทำแล้วก็ต้องเกิดความเพียรครับ เพียรนะฮะ คราวนี้ก็ต้องเพียรละ นะ เพราะมันมีทั้งโอ้ยเห็นละวิสัยทัศน์ก็เห็นชัดแจ้งละเห็นทะลุปรุโปร่งละตามที่ แอดธรรมาธิปไตยได้ชี้ให้เห็นเพราะว่าได้เห็นจากการดูคลิปวิดีโอไงอ่ะดูคลิปวิดีโอท่านก็จะเห็น เหมือนที่แอดเห็นแอดธรรมาธิปไตยเห็นท่านก็ต้องเห็นด้วยเพราะว่า ดูคลิปวิดีโอก็ต้องเข้าใจนะครับเป็นแบบนั้นนะฮะ เมื่อทำเราก็จะ ผมพูดท่านเข้าใจ แล้วท่านไปดูดูแล้วท่านลงมือทำพอทำท่านก็จะเห็นตาม นะเห็นเห็นตามนั่นเอง เมื่อท่านเห็นตาม ต่อไปก็เหลือแต่ การใช้ความ เมื่อเห็นตามแล้ว ก็เลี้ยงชีพชอบมันสามารถเลี้ยงชีพชอบได้ ก็คือ ท่านทำตาม รถแบบ สอง ที่ท่านต้องสั่งซื้อกล่องของขวัญธิปไตยอันนี้คือทำละ นะซื้อกล่องของขวัญธิปไตย ทำตามสเต็ปขั้นตอน ของรถแบบสองนะ ทำ ก็ส่งไปรษณีย์เจตจำนงมาให้ทะลุสี่สิบล้านใบ ส่งไปที่กระบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสอง กระบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสองก็จะนำไปประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงพอประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงเท่านั้นแหละ รัฐธรรมนูญตกไป แล้วรัฐบาลเฉพาะกาลเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นคำสั่งต่างๆก็จะออกมาจากรัฐบาลเฉพาะกาลเพื่อทำการ เปลี่ยนแปลงประเทศไทยนั่นเองมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในการกระทำ นะ การทำแบบนี้ก็ทำให้ประชาชนมีทุนสำรองบุคคลคนละสี่ถึงสิบหกล้านบาท มีทั้งอำนาจมีทั้งเงินทุนสำรองบุคคล ก็เป็นการเลี้ยงชีพชอบนั่นเองนะ อ่ะพอท่านลงมือทำ ทำแล้วก็เกิด เกิดความมั่งคั่งเกิดผลประโยชน์ เลี้ยงชีพชอบสามารถเลี้ยงชีพท่านได้ นะท่านมีทุนสำรองก็เรียกว่าเลี้ยงชีพชอบแล้วนะ หลังจากนั้น ก็มาเพียรสิครับ เพียรนะฮะเพียรทำต่อ เพราะมันต้องใช้เวลาสิบปีในการสร้างชาติไทยมหาอำนาจก็ต้องเพียรทำ ไม่ให้มันย่อหย่อนหลังจากเพียรแล้วก็จะมาเป็น มีสติสติก็คือเช็คว่าไอ้ที่เราทำอยู่เนี่ย มันย่อหย่อนไหม ถ้ามันย่อหย่อนก็ต้องเพิ่ม ไม่ให้มันย่อหย่อนนะก็ต้องเพิ่มนะนี่แหละคือสติสติเขาเช็คไม่ให้มันย่อหย่อน เขาเรียกว่าสติชอบมีสติชอบ เมื่อมันไม่ไม่ย่อหย่อน มันพร้อมอยู่เสมอ ก็เกิดเป็นสมาธินั่นเองเพราะสมาธินั่นคือความพร้อมนั่นเอง เมื่อความพร้อมจังหวะมันมา โอกาสก็ได้ สิ่งนั้นก็เกิด ก็เกิดเป็น เกิดเกิดไปตามเป้าหมายที่ท่านตั้งเอาไว้นั่นเอง ท่านจะต้องมีมรรคแปด มรรคแปดมันทำให้ถึงจุดพร้อมไงตั้งมั่นพร้อมพร้อมพอพอพอจังหวะมาโอกาสมามันก็เกิดก็เป็นหรือไม่ก็มีเป้าหมายรออยู่ก็ชนตู้มเลยชนเป้าหมายก็เกิด เป้าหมายที่เราไปเป็น อะไรเป้าหมายคือประชาชนปกครองตนเอง นะก็จะได้ปกครองตนเอง เป็นรัฐบาลไปตลอดกาล นะเป็นแบบนี้นะนั่นคือมรรคทั้งแปดนั่นเอง ก็ขอแจ้งทราบว่าเป็นแบบนี้ ทำให้พร้อมนะ แต่จำไว้ว่ามันมีสูตรอยู่ จงทำมรรคหนึ่งให้แจ้งก่อนไอ้ตรงนี้สำคัญมาก ทำอย่างไรท่านจะมองทะลุปรุโปร่งเออตรงนี้แหละ อ่าทำมรรคหนึ่งให้แจ้งก่อนหลังจากนั้นมรรคทั้งเจ็ดจะตามมารับใช้เองผมก็ตามมารับใช้ตัวเองด้วยการ คิด ออกแบบ โปรเจกต์ออกแบบระบบระบอบ ออกแบบระบบการเงินออกแบบ super standard นะผมได้คิดแล้ว พอคิดเสร็จแล้วก็มาพูดเป็นคลิปเนี่ย พอพูดแล้วก็เข้าหูท่าน พอเข้าหูท่านท่านก็เกิดปัญญาเป็นส่วนบัญชีปไตยก็ทำไม ก็ ทำชอบไงท่านก็ลงมือทำไงประชาชนก็ลงมือทำเอง ทำชอบไงทำด้วยความชอบชอบใจแล้วอยากจะได้ระบบระบอบนี้ก็ต้องทำ ทำเสร็จแล้วก็เกิดเป็น ผลประโยชน์ต่อท่านผลประโยชน์ตกกับท่านก็เป็นเลี้ยงชีพชอบนั่นเองท่านก็จะได้โอ้โหมีทุนสำรองคนละสี่สิบหกล้านบาท โอ้อย่างนี้ท่านไปลงทุนเป็นนักลงทุนอยู่ทั่วโลกเลยไปเลย นะ มันเป็นคนเรื่องพลิกไปเลย จากที่ท่านเป็นคนแบบกระจอกงอกง่อยอยู่ในประเทศไทยโอ้โหไม่มีอะไรเลยมองเห็นอนาคตเพราะประเทศไทยนี่รัฐบาลไม่ให้อนาคตประชาชน ให้แต่เป็นทาสคอยป้อนเงินให้ ไอ้สวัสดิการคนจนเอาไปสองร้อยผมก็ได้เหมือนกันมีบัตรสวัสดิการคนจน ผู้ชราก็ได้แค่นี้โอ้มันไม่พอกินไม่พออยู่โอ้อยู่ลำบากชีวิตลำบาก แต่พอมาได้ระบบระบอบใหม่โอ้โหมีทุนสำรองคนละสี่สิบหกล้านบาทเป็นนักธุรกิจไปลงทุนทั่วโลกหานี่ท่านอยากลงทุนอะไรของประเทศใด ธุรกิจใดท่าน ระดมทุนได้เลย เพราะประชาชนที่เขาไม่อยากไปร่วมไปทำไปทำ ไม่เชี่ยวชาญไม่ชำนาญหรือไม่ชอบเขาก็ส่งเงินไปติ๊ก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 เอาลงร่วมลงทุนด้วยที่ท่านประกาศมาจะทำเรื่องนี้ ท่านอยู่ๆโอ้โหจากคนไม่มีอะไรมีเงินโอ้โหหลายพันล้านเป็นหมื่นล้านแสนล้านเพื่อไปลงทุนในประเทศนั้นโอ้มันคนละเรื่องเลยพลิกเลยชีวิตเปลี่ยนนี่ไง เลี้ยงชีพชอบเป็นไงถูกใจไหมล่ะชอบไหมล่ะเมื่อชอบก็ทำงานเพียรต่อไปก็เพียรทำต่อไปครับ ไอ้ธุรกิจที่ท่านจะทำอ่ะ ก็เพียรต่อไปเพียร จนกระทั่งมันมี ความ เป็นสมาธินะเพียรเพียรไม่ให้มันตกไม่ให้ตกหย่อนนะ มันจะเกิดเป็นความพร้อมเป็นสมาธิจะตั้งตั้งมั่นพร้อมแล้วเวลาจังหวะโอกาสอะไรมามันก็เกิดขึ้น เหมือนของมันจะสุกมันก็สุกถึงเวลาสุกมันก็สุกเลย ถึงเวลาท่านจะได้ก็ได้เลยโปรเจกต์นั้นธุรกิจนั้น นะ เป็นอย่างนี้นะฮะก็คือคนไทยจะเป็นเจ้าเมืองเพราะเราต้องไปสร้างเมือง ในประเทศต่างๆถึง โอ้โหเยอะแยะหลายเมืองเลยก็เงินที่ของประชาชนที่ได้จากคนละ สิบหกล้านนี่แหละครับมันก็จะถูกแบ่งมาเป็น ไอ้เงินไปสร้างเมืองต่างๆในประเทศต่างๆนะ นะเป็นแบบนี้เห็นภาพนะฮะท่านก็จะเป็นเจ้าเมืองแล้วก็มีรับสมัครพลเมือง พลเมืองก็เป็นลูกน้องลูกจ้างก็ผลิต อุตสาหกรรมต่างๆในเมืองนั้นก็ผลิตกันทำกันเป็นชุมชนใหม่เกิดขึ้น นะ อันเนี้ยการค้าใหม่ก็เกิดตามมาเองแล้วเงินสกุลเงินดิจิตอลบาทก็จะใช้กันอย่างเงี้ยทำให้เงินบาทเป็นเงินสกุลหนึ่งของโลก เป็นอย่างนี้เลยนะครับ อ่า เป็นได้เร็วไวเลย อย่างเงินหยวนเนี่ยกว่าเขาจะโอ้โหเป็นสกุลเงินโลก เขายังมีฤทธิ์มีเดชมีอิทธิพลอยู่กับสกุลเงินของโลกเพียงแค่ สามเปอร์เซ็นต์นั่นเองอ่ะสกุลเงินเงินหยวนนะ แต่เงินดิจิตอลบาทไทยนี่ ถ้าเรามีชาติสมาชิก ถ้าเรามีชาติสมาชิก อ่า สี่สิบประเทศอ่ะ เงินมันกระจายไปทั่วโลกมันจะใช้กันอย่างมาก มากกว่าเงินหยวนอีก นะ ขอให้ท่านคิดที่เป็น เอาละ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ผมแอดธรรมใจยินดีต้อนรับทุกท่านครับ สวัสดีครับ